ครับ สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้เรามาดูนี่ครับ เกษตรผสม เลี้ยงแพะ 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 กำลังกินครับกำลังกิน นะครับ วันนี้ข้าเข้ามาชมสวนเกษตรผสม มาดูว่าเขาปลูกอะไรกันนะครับ กำลังกินกำลังกิน แพะ สวย สวย กินไปด้วยโชว์กล้อง โชว์กล้อง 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 แบะ แบะ โชว์กล้อง โชว์กล้อง นี่ดูตัวนี้ ดูตัวนี้ เก่งเก่งเก่ง นี่ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็ก กำลังกิน เอาเอาไอตัวเล็ก เอา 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 นี่ ตัวเล็ก ตัวเล็ก นี่ครับ แล้วก็เลี้ยงไก่ นี่ ครับนี่ อันนี้คือไก่ต๊อก ไก่ต๊อก ครับ เลี้ยง ไปแล้ว เป็นกลุ่มแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าคอกแล้ว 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 นี่ก็จะมีเลี้ยงไก่ แล้วก็จะปลูกไผ่ครับด้านข้าง รั้ว อ้อย มะม่วง ครับ จะมีอันนี้ นะครับ ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ ในเพจบ้านกุ้ง บ้านทุ่งกุ้งกรกฎนะครับ นี่คือบ่อกบ นี่ ดูบ่อกบบ่อกบบ่อกบ นี่คือการเลี้ยงกบนะครับ เป็นเกษตรผสมนี่ครับ ในดอนชะแง้นี่เองครับ ในดอนชะแง้ นะครับ นี่ เลี้ยงกบ ครับ กบลอยน้ำ กบเข้าคู่เพิ่นว่า <laughs> กบเข้าคู่นะครับ โอ้หลายครับหลาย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 เป็นพันตัวแล้วครับนี่ นี่ ใครจะซื้อก็เข้ามาเด้อกบนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ไม่ได้เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นะครับ เด้อเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนี่ ครับ นี่คือกบธรรมชาติเลย นะครับ มันก็จะกินบ้างแหละหัวอาหารเนาะ ปลาปล่อยคงไม่ได้ดอก มันไทจีรัมเมิด <laughs> ครับ นี่คือกบครับ กบกบกบเลี้ยงกบนะครับ นี่คือบ่อธรรมชาติ ที่เขาขุดเอาไว้เนาะครับเนาะ เขาก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยอยู่แบบธรรมชาติเนาะครับ ด้านนี้ ครับ นี่ เห็นไหมมันขึ้นมาอยู่บนไม้ครับ นะครับ ด้านฝั่งนู้นก็จะมีปลูกหัวข่าครับ กล้วยหัวข่ากล้วยละมุด นะครับ จะมีแพะ อย่างนี้ ครับ อันนี้ ออกมานี้นะครับ เป็นสวนเกษตรผสมนะครับ ก็เลี้ยงทุกอย่าง มีไก่ต๊อก แพะ ครับ วนเข้ามาอีกครับ คือชอบเนาะคือชอบเนาะไอ้หล่อไอ้หล่อมันกินเอาโผล่ เอา กำลังหิว คงไม่เหลือ กิน กิน รอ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  กินไปด้วยถ่ายไปด้วย ดูเร็วเร็วดูกล้องนี้ กินไปด้วย กำลังหิวกำลังหิว กำลังหิว มอง เร็วเร็ว เฮ้ย ไหว มองอยู่ มองอยู่มองอยู่มองอยู่กลัวมันจะชนกล้องโต๊ะวิ่ง <laughs> นี่ รูปหล่อรูปหล่อนี่ หันหัน มา นี่ก็มีไก่ เลี้ยงไก่นี่เลี้ยงไก่ แบบธรรมชาติ นะครับ นี่ มาทางนี้ จะมองไปนี้ มีไก่ มะม่วง นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อกบ ออกมานี่ ครับมาฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเด้อครับเด้อนี่เขาเลี้ยงปลา ครับ เลี้ยงปลา เป็นบ่อใหญ่ครับ ปลาทุกอย่างเนาะครับ ฝั่งนู้นไก่ตอกเดินครับ ครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ครับ ธรรมชาติสวยๆครับนี่ เป็นทุ่งนาฝั่งนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ มาออกมาแล้วก็เดินมาทางนี้ครับนี่ เขาจะปลูกมะพร้าวน้ำหอม ปลูกมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มี ครับนี่ มะนาวแป้นครับ เดินโต๊ะกะลุกหามึงเอ้ย <laughs> เอา นี่มะนาวแป้น ครับนี่พระอาทิตย์กำลังตกดินด้วยครับเด้อ สวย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 ครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ บรรยากาศยามเย็นด้วยครับณทุ่งดอนชะแง นี่คือบ้านดอนชะแงครับนี่ทุ่ง เขาก็กำลังเขียวครับนี่สวย บรรยากาศยามเย็นนะครับเด้อคนที่อยู่ไกลๆอยู่กรุงเทพที่ไม่ได้กลับบ้านติดโควิดอยู่แถวกรุงเทพนะเด้อได้ดูได้ชมกันนี่ กับเพจบ้าน ทุ่งกุ้งกรกฎนี่เนาะ ครับบรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆครับก็จะมีให้ชมกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ มีโอกาสออกมาก็จะมาถ่ายให้ชมกันเนาะแล้วก็ลงคลิปให้ดูกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ครับเป็นกำลังใจให้ คนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎกันนี่นะครับ ครับนี่ก็มีปลา ทางนี้ มีปลาเนี่ยเขาเลี้ยงปลาดุก มีปลาดุก ไปไหน มีปลาดุกครับ นี่คือ การทำเกษตรผสมเลี้ยงทุกอย่างมีปลามีกบมีแพะมีไก่นะครับเนาะ เนี่ย เสียไม่มีอย่างเดียวตอนนี้คือเขายังไม่ได้ทำหมูยังไม่ได้เลี้ยงทำคอกไว้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้เลี้ยงเนาะ ก็มี เขาเรียกอะไร มีหมู ที่ยังไม่ได้เลี้ยงครับแต่ยังไม่ได้เข้ามา เขาก็ทำเกษตรผสมกันไป ก็คือทุกอย่างขายตามฤดูเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยพ้นปีนี้ไปก็ปีหน้าแล้วก็เนาะครับเนาะ ก็จะได้เก็บผลผลิตนี่ ครับ ครับก็ฝากกด ไลค์กดแชร์เด้อสำหรับเพจกุ้งกรกฎเนี่ยเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางเด้อครับเด้อทาง YouTube ครับ ครับ ครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับเด้อตอนนั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับกับบรรยากาศบ้านทุ่งสวยๆเนาะครับเนาะ ครับ กับคนบ้านทุ่งกุ้งกรกฎนะครับเด้อสวัสดีครับ